อนาคตการช็อปแค่พูดก็ซื้อได้ Voice Commerce เทรนด์ใหม่ที่ SME ต้องรู้ เราอยู่ในยุคที่เสียงไม่ได้มีไว้แค่พูด แต่กลายเป็นเครื่องมือช้อปปิ้งได้ และสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุดก็คือ มันกำลังเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับชาว SME เพราะใครที่เริ่มใช้ Voice Commerce ก่อน ก็จะสามารถมอบความสะดวกและมัดใจลูกค้าได้ก่อนครับ Voice Commerce คืออะไร Voice Commerce คือการซื้อสินค้าและบริการผ่านคำสั่งเสียง โดยใช้อุปกรณ์ที่รองรับเทคโนโลยีนี้ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนที่มีระบบสั่งการด้วยเสียง อย่าง Siri หรือ Google Assistant Amazon Echo หรือ Google Home ไปจนถึงรถยนต์อัจฉริยะรุ่นใหม่ๆ ผู้ใช้งานสามารถสั่งซื้อสินค้า เช็คสถานะออเดอร์ หรือถามข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้ง่ายๆ แค่พูดออกมาไม่ต้องแตะหน้าจอ ไม่ต้องพิมพ์ ช่วยการช้อปปิ้งเร็วขึ้น สะดวกขึ้น และเป็นธรรมชาติมากขึ้น สงสัยไหมครับว่าทำไม Voice Commerce กำลังมาแรงในยุคนี้ ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกครับ ไม่ต้องพิมพ์ เหมาะสุดๆกับสถานการณ์ที่มือคุณไม่ว่าง เช่นกำลังขับรถทำอาหาร แค่พูดก็สั่งซื้อสินค้าได้ทันที อย่างที่สอง ง่ายและรวดเร็วกว่า ไม่ต้องไล่กดหลายขั้นตอน ไม่ต้องหาเมนู พูดประโยคเดียวก็จัดการได้ครบ และอย่างสุดท้ายเข้าถึงความต้องการเฉพาะบุคคลได้อย่างแม่นยำ ระบบจะจำของโปรด ประวัติการสั่งซื้อ หรือพฤติกรรมเราได้ทำให้แนะนำสินค้าได้ตรงใจ หรือช่วย restock ของจำเป็นให้แบบอัตโนมัติ แล้ว SME ควรเตรียมตัวอย่างไรสำหรับยุค Voice Commerce หนึ่ง ปรับปรุงเว็บไซต์และแอปพลิเคชันให้รองรับการค้นหาด้วยเสียง ข้อมูลสินค้าต้องชัด ค้นหาง่าย และตอบคำถามของผู้ใช้ได้ทันทีผ่านคำสั่งเสียง สอง พัฒนา Voice Assistant ของแบรนด์เอง ช่วยให้ลูกค้าสั่งงาน พูดคุย หรือเช็คข้อมูลต่างๆ ได้แบบเป็นธรรมชาติ และยังสร้างเอกลักษณ์เฉพาะของแบรนด์ด้วย สาม ผลิตคอนเทนต์ให้เหมาะกับการสั่งงานด้วยเสียง ออกแบบคำสั่งหรือคำพูดโต้ตอบที่กระชับ เข้าใจง่าย และตอบโจทย์สถานการณ์ใช้งานจริง สี่ มีระบบรักษาความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวที่ได้มาตรฐาน เป็นอีกเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ลูกค้าต้องมั่นใจว่าข้อมูลและการทำธุรกรรมผ่านเสียงของลูกค้า ถูกเก็บและใช้อย่างปลอดภัย และ ห้า ทดลองและเรียนรู้ เริ่มจากลองใช้งานจริงในบางส่วนของธุรกิจ และเก็บ feedback มาปรับปรุง เพื่อให้ Voice Commerce ทำงานได้ดีที่สุดกับธุรกิจของคุณ ยุคนี้ขายของไม่ได้แข่งกันที่โฆษณาเท่านั้นครับ แต่แข่งกันที่ใครทำให้ลูกค้าซื้อของได้ง่ายที่สุด และ Voice Commerce คือหนึ่งกุญแจสำคัญที่ช่วย SME ปลดล็อกสู่ความสำเร็จได้เร็วขึ้นแบบ SME Unlock นั่นเองครับ
SME กล้าให้ Stand by เคียงข้าง SME ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ